บายดีสบายดีตอนค่ำเด้อพี่น้องเด้อมามากินแกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหมูเอาให้ให้แหละพากันแกงกินกับแม่แล้วก็จิตน้อยแล้วก็พ่อเฒ่า
หาเงินเลยหาเงินให้ลูก
เออเอากินลูกกินปลาฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
FC เขาก็ซอยเลย
โอ้ยแมงอันนี้ก็จักแมงที่สัง เอากินแล้วแหละเฮาสิไปกินทางผู้ป้าถิ่นน้อยมากกินเห็ดเจ้าก็นั่งพุ่นละแม่ เอาจะมาตักให้หลายแท้อันนี้ป้า
ของมันแน่นะ
เอาบ่
เอ้ยแม่เฒ่าก็บ่เอาข้าวให้หลาย
เขาบ่เอา
เอาดิลูกเอาดิลูก กินน้ำแม่นี่กินน้ำแม่นี่ กินนะลูกคนเก่ง หน่อยนึงลูก
เจ้าบ่เอาแล้วก็บ่กินบ่กินบ่กิน
เจ้าสิเจ็บท้องเห็นบ่เห็นบ่เจ้าบ่กินข้าวหรือเจ้าเจ็บท้องฮะลูกใส่ข้าวแน่คนหู้ไว้ ฮ้อนเด้อ
ปลาแหละมันเย็นยิ่งเอาเขา
ใส่ข้าวแน่ลูกเจ็บท้องได้เห็นบ่เจ้าเจ็บท้องได้เห็นบ่
ผมก็บ่หนีบ่
น่ะน้ำโป่งข้าวแขวละ สบายดีนะพี่น้องเด้อมามากินข้าวกับเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะน้ำขาว
นั่งไหมนาง นั่งดีๆลูก นั่งนั่งนั่ง นั่งกินใส่ข้าวให้เด้อ มื้อนี้กินข้าวแรงอยู่เจ้า หมูเอาเห็ดเผาะให้โลหนึ่ง ปกติก็บ่ได้ค่อยกินดอกเห็ดเผาะไปอีแม่ปาดบ่ แม่ค่อยละปาดสุเจ้าหมดแซ่บเลย
พร้อมหนักป้าย
มันยังไปปาดมัน
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ก็สิเป็นหยังเพราะว่าไปปาด
เอาให้น้ำขาวเด้จ้ะ
โอ้ย
เด็กขม
มีแต่เห็ด
เข่าก็ซื้อเพราะเข่าแล้วจังว่าบ่กินมันเข่าเหนียว เด้
มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดหยังกินได้มันจะกินแต่หมูได้หนึ่งเข่าแล้วก็แล้วได้ เออ มันบ่คือเอาได้เนาะแม่ ปะ เสียเงิน
ทำแก้วแล้ว แก้วก็เห็ดขม อยากแล้วจังจังฮัดนะ มันไปจอบ
แซ่บปะนะ นั่นนั่นเพชรเพิ่น เอา เอาน้ำมากิน
เอานี่นี่ เอา
ลงแล้ว เอายังตายแล้ว
มันห่อนเด้คนก็ว่ามันคาคอ
เพิ่นบ่หย่ำนะ
คนอื่นมันบาดคอเด้ ทำเร็วสักคนคืนมา
อีเบียยังไปนอน มาสั่นบ่ เฮือนมาสั่นมานะอีเบีย
เพิ่นบ่มีหมู่
อืม
ให้หัวตาตั้งแต่
อืม
บ่ได้เห็นหัวไอ้เพิ่นคือบ่ลำเลือกนะ
บ้านเฮาแหละ
แม่นบ่
อืม
เออ
นิ่งชื่อกับบ่นิ่งชื่อ พญาพังรักให้เรียบร้อยชื่อความคัก
อืม
อืม
พอจะได้25คูณ25ทั้งหน้าก็ได้25ทั้งหลังก็ 25ทั้งหลังน่ะ24ก็เอาแล้วพญาพัง
อืม
เอาหัวตะจังบัดเจิดมาเด้แบบนี้แหลมมาเด้ใน25แท้25โย่25วันนี้มันไปคนละทางที่
อืมตักไปให้ร้านก่อน
หัวตะจังบัดแหลม แหลมเข้ามาเด้ มันเจิดเข้ามาหัวตะจังฮะ อืม
แม่มันเห็นแต่มือแม่เห็นแต่ท้องแม่
เด้แม่นั่งพี่เห็นแม่
อืม บัดเจิดออกไป
แต่วันไปทำตูนเห็นแต่มือ
เดี๋ยวก็ให้บ้านอีก
บ่เห็นเขาจัง
เจิดชื่อก็ให้บ้านบัด บ่ได้หักออกก็ให้บ้านอีกเอ้า
แม่เห็นตัวมีทาลิงนั่นหนึ่งแหละกับมือ
อือนั่นนี่ได้
เห็นได้หนึ่งบ่ลูก
แม่
บ่เห็นแม่ทางนี้ซ้ำ
อืม
มันยังอีก
เห็ดขม ดอกเพาะ
จะไปเว้าอะไรบอกเขามาเซ็นเหรอว่า
อืม
เออ ก็แม่นบอกเขาให้มาล้มมาเว้า
เขาก็มาเฮ็ดให้มึงมึงมักนะก็มาเฮ็ดให้มึง มึงมักนั่นเลย อืมมันใจมันมักนั่นก็เอาใจมันซะ
แล้วก็บ่เห็นเขาไต่เขานำ เห็นเขาว่าได้เซอเติดอยู่มาเป็น2-3 เดือนแล้ว อืม
ไปให้เขานำไปจ้า บุญหูมุตตาอยู่เขาก็ยังบ่เห็นบอกอยู่จัง
อืม
เฮ้ย
ลูกเฮ็ดอีหยังก็บ่บอกบ่สอน
มันหมดศรัทธาแล้ว
ลูกตัวเองเป็น บ่สนใจ
มันหมดความตั้งใจแล้ว
เรามันถือเราบ่ถือเสียเงิน
บางว่า เสียเงินให้เขาแล้วตัวอยากป้าว่ะ
อืม
แม่นแนว มันเบื่อมันนาย
แล้วจะว่าบ่แม่นแนว มา
เว้ากันเลยเด้จังเลยมากอะ มาสุดก่อนพอมายั่วเมื่อ ซื้อรถให้เมีย ตอนนั้นผมบ่ใส่ซื้อเมีย ความพญามัน
ให้ที่ติ
อืม
แต่บ่มีสิทธิ์ขาย บ่มีสิทธิ์หยัง
เงินตัวเองซื้อเครื่องมาใส่ก็เออบุญคิดอีหยังก็ แต่บ่ได้ว่าแล้วเข็มเล่มหนึ่งกูก็สิเก็บเอา เอามาบ่ใส่กูสิจูดทิ่มถอกทิ่มแต่เพียวหนทาง
เอาหูผ้าเฮายังบ่ได้เอามายังปลดบ่ได้ หูผ้าในประตูเฮือนนะ เฮือนใหม่นะ ยาคำมีเอาอะนะหูผ้า หูมาผากแต่อินเดียแล้วเขาไปใส่กรอบ
อืม
เดี๋ยวจะเอามาอยู่มื้อนั้นมันปลดบ่ได้
นี่จำสูแล้ว สูเอาเองสู ดีก็ว่าดีแท้หมอก็ดีบักนี่ดีดี
ใช่บ่ดีแม่
ดี อืม
มักบ่เอาบ่เอาเนาะ
ตะกี้
ฮะ
อืม
ตะกี้
อืม
เขาว่ามันดีใช่ป่ะแม่
บักนี่ดีดีว่ะ
ฮะ
ก็ดีแล้วว่ามึงจังมากมึงจังแลนำเขา
เขาเลยเขาว่ามันดีบ่ล่ะ
อืม
แม่งเว้าดีเว้ากูน่ะ ดีบักนี่ดีได้ว่ะ
อืม
อยู่บักนี่ดีแล้วดีให้กว่าอยู่กับ
แม่
อีตาเมืองนอกนะว่ะดีบักนี่ดีนะ
อืมตัวเองบอกเองเนาะ
มาเบิ่งมาแยง
แม่นใช่บ่แม่
อืม
อืม
เอ้า เอ้า ก็มันบ่เฒ่าแล้ววะก็มันบ่เฒ่าซื่อๆแล้ววะเขาเว้าดีใช่บ่
อืม
หือ
อืม
เงินคำก็เบิด
อืม
อืม
ของหังของแม่ว่ะ
อื
อืมเขาหังเขามีนะ
ม อืม
อืม
เดี๋ยวเขาไปหายตัว
ดี
นั่นแหละเห็นบ่
อืม เจ็บแม่เจ็บเป็นอุ่นก็พาไปมุกโลด แม่เฒ่าเจ็บเป็นอุ่นก็ได้ไปกวดอยู่มุก ความดีนะ
ไปใช่บ่เขาเคยไปหมู่
ก็ไปแล้ว
ทำไม
ไปกันตอนอันอี
อืม
ลูกอีหักได้ไป
อือ
บ่ได้แม่ได้บ่แม่นกูได้
อื ม
ไปมุกพาไปกวดอยู่มุกพู ดีสูเองก็เว้าเองกูบ่ได้ว่า
อืมพี่มาเขาต้องพี่มามามา
อืมอืม
แม่จะตักเห็ด
คอยตั้งให้เจ้ากิน กินข้าวนะ
เห็ดหวาน
รีบเลยเจ้ากินลายทำได ฮ้อนแล้วกินแล้วกะ
ดี
ฮ้อนฮ้อน
ห่างเขามีเงินคำของบ่อยาก
อืม เกิดว่าเขาสิให้โตติ
อืม
เวลาเขาบ่ให้โตติ
เขาก็มีอีหลี
เออเขาบ่ให้โตเนาะ
อืม มีเรื่องเงินคำเขาอึดหยัง เขาก็สิให้หมดบุญเขาพอ เขาให้
มันบุญเขา
มีเงินให้ไผ
โอ้แต่โอ้ติเนาะ
มีไผให้ไผให้ลูกมาแล้ว เขาว่านั่นแหละ
อืม
เฮือนไผก็ตามเฮือนบักกีฬากินนั้นใส่ชื่อก็หมด ใส่ชื่อก็หมดเลย หมดบุญข่อยก็เอา
แรงหลาย
บ่ต้องให้ดอกลูกคอยนี่ให้มันหาเอาเอง มันจะหูจัก หูจัก ใหญ่มาหาเอาเองนะลูกเด้อ
ว่าจบเบอร์นี่ช้าผู้ใด
หาเอาเองนะลูกเนาะ บ่ต้องเอาของหัวไผ่
เอากินทำไม
บ่ให้ก็บ่เอา
จบเบอร์ผู้เชิงเชิงอยู่
ล้นเพื่อนกระดกกระดอ ผมกับพ่อผม พ่อมัดให้มันในโนมิน
จักมันยะแท้
เอาสากินเลย
โอ้เก่งก็ได้กินข้าวลูกกินไส้เอาข้าวใส่เจ้านายสิเจ็บท้อง
เอาอีบุลุ เป็นได้มันลูกบดีมาไงอยู่ประมาณ
หืม
ได้กินหลายพี่น้องเอ้ยกินน้อยเดียวมีแต่มีแนวเฮ็ดพุ่นน่ะเฮ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเต็มน้อย อ๋อ